แอนนาเชื่อว่าการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างค่ะ การศึกษาทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น แต่ว่าทุกวันนี้เราจะเห็นเลยว่าเด็กไทยยังขาดโอกาสอีกเยอะมาก ไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทยที่จะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้หมด แล้วเด็กคนนึงจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ครูต้องการสอนได้มากขนาดไหน เขาจะรู้ได้ยังไงว่าโลกเรามีอะไรบ้างได้มากขนาดไหน เพราะมันมีแค่คอมแค่เครื่องเดียว แต่ต้องรวมกัน 5-6 คน ไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวแล้วอะค่ะในบทบาทของยุคสมัยเนี้ยในการที่จะเรียนหนังสือ มีทั้งโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่จะต้องเข้ามาช่วยให้การเรียนการสอนมันง่ายขึ้น แต่น้องๆก็จะไม่สามารถไปถึงขั้นนั้นได้ ถ้ามันยังมีไม่เพียงพอ ถ้าน้องได้รับอุปกรณ์ที่ทันสมัยหนูว่าน้องๆน่าจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยถ้ามีเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่เขาสามารถมองเห็นจากจอค่ะ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งในมุมโลกที่มีความฝันเหมือนเขา และเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ มันทำให้เด็กคนนึงมั่นใจในตัวเอง และฉันก็สามารถที่จะหาข้อมูลที่จะทำให้ตัวเองเป็นเหมือนคนบนหน้าจอนั้นได้ผ่านเทคโนโลยี
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา คอนเน็กซ์อีดี ชวนทุกคนมาร่วมบริจาค สมทบทุนซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับน้องๆ ในโรงเรียน คอนเน็กซ์อีดี ที่ขาดแคลนทั่วประเทศ บริจาคตรงถึงโรงเรียนได้ที่ connexed.org ผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า